เขารับเราเข้าทำงานแล้วอะ
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
ดังพอตัวฮะโอ้ยสวัสดีครับ เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เราใส่ชุดพนักงานเราเปลี่ยนไปแล้วเราแบบมัมมามี่ยา
อันนี้คืออะไรนี่คือเป็นผู้ชายใช่ไหมอะสวัสดีครับ
ผู้หญิงครับผู้หญิง
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อผู้หญิงใช่ไหมนึกว่าหัวโล้นไม่ได้หัวโล้นใช่ไหม
ดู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 เราแบบอันนี้เราอยู่ฝไอเราอยู่อังกฤษใช่ไหมเราจะฝรั่งเศส
หัว
<laughs>
อ่าชื่อฝรั่งเศสว่าอะไร
ไม่รู้ ชื่อมาริโออ่ะ มาริโอ โอเคมันให้ทำอะไรครับ
อ่า ชื่อฝรั่งเศสอันนี้คือ รับคำสั่งซื้อของลูกค้า
อ๋อนี่ไง เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้
ก็คือ ก็คือ แบบอันนี้คือแบบเป็นภาษาไทยด้วยนะ
Let me get a food number two.
ให้ฉันได้รับอาหารมีอาหารหนึ่งอาหารสองอาหารสามอาหารหนึ่ง
มันไม่เอามันเอาอันที่สองไม่ใช่เหรอ
อันที่สองเหรออ๋อเมื่อกี้มองไม่ทัน
เมื่อกี้มันบอกมาเลขสองอ่ะเออจะหยิบให้
สองเหรอเมื่อกี้มันไปเร็วเกินไม่ทัน
เออ โอ้พนักงานเนี่ย ไม่ดีเลยอะ <laughs>
เอ้ยอะไรอ่ะข่าวล่าสุดฆาตกรรมกำลัง
เอ้ย
ลอยนวลฆาตกรนี้ฆาตกรรม
เดี๋ยวดูประฆาตกรรม
ฆาตกรรมว่ายังไงก่อน ฆาตกรไม่เล่า
ดูประฆาตกรรม
ตึงโป๊ะ
แล้วคือเป็นข่าวแบบข่าวที่แบบ คือ เราเพิ่งมาทำงานวันแรกอะ
เองได้ไหม
แล้วคือเราเจอเนี่ย <laughs> เออ
เออกินเองได้ไหมอ่ะ
เก็บไว้ครับเก็บไว้
หิว
เราเดี๋ยวเรา ลูกค้าให้
Can I have a food number one?
นี่ไงนี่ไง number one อยู่ในมือเออ เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์ ขอโทษนะครับเบอร์เกอร์เพิ่งเวฟเลยเมื่อกี้
ลูกค้าไม่รู้หรอก เอ้ยพอดีพนักงานคนนี้ขี้ลืมอะค่ะขี้ลืม
เช็คออเดอร์ โอเคอย่ารับลูกค้าต่อ
เดี๋ยวเลย
Give me food number three.
หมายเลขสามครับหมายเลขสาม
หมายเลขสาม นี่ค่ะ คุณที่ใช้บริการนะคะหมายถึงขอบคุณที่มาอบอุ่นนะคะ จับหนูในห้องน้ำ
เออรอ
ห้องน้ำ
อยู่นี่อยู่นี่
ห้องน้ำอยู่ไหน
ก็
โอ๊ยอะไร อ๋อนี่มันไม่ใช่ห้องน้ำนี่
นี่ห้องน้ำอยู่นี่ เนี่ยลาตาตุย
เอ้า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้มัน <laughs>
เมื่อกี้เมื่อว่าเราตกใจเราเห็นคนแบบคนดำๆมายืนอยู่ตรงเนี้ย เราเลยตกใจอ่ะเออยืนอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มแบบนี่ เมื่อกี้นะเมื่อกี้เธอไม่เห็นอ่ะ
ใช่เมื่อกี้ออกมาช้าเกิน
เมื่อกี้เธอไม่เห็นอ่ะโอ้แย่ เราตกใจคนเดียวอ่ะโอ้น้ำตาไหลเลยใครไม่รู้อ่ะ อาจจะเป็นฆาตกรก็ได้หรือเป็นฆาตกรอ่ะ
นี่ไม่ใช่หรอกมั้ง
เดี๋ยวรับออเดอร์ต่อมา
อีไม่ไม่
Can I have a food number four?
ฮะ
เขาต้องการอาหารหมายเลขสี่
เอ้า อันนี้สี่ อ่ะแต่อันนี้มีแค่หมายเลขสามนะหรืออันนี้เหรอไม่เดี๋ยวอันนี้ทอด
เอา
อ้าว
หมายเลขสามให้เขาก็ได้
สามสามกับหนึ่งได้ไหมผสมกัน
ไม่ได้เอาได้เดียวอ่ะ หยิบไปเลย
อันเดียวเหรอ อันเดียวเหรอ
อ่ะอ่ะ
เอ้ยเขาจะโกรธไหมอ่ะ
ไม่โกรธมั้งเออว่ามันไม่มีหมายเลขสี่อ่ะขอโทษเขาทีหลังก็ได้
นี่เราจะไม่โดนไล่ออกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ถามลูกค้าโกรธ
ไม่โดน โอเครับออเดอร์นะ
อะไรอ่ะ อะ ฮะ
เขาอยากได้รัตตุยอ่ะ
เอ๊ะฮะเอ๊ะ
เนี่ย
เอ๊ะ แปลกๆอ่ะฮะ
<laughs> เอาให้เขาไหม เราควรเอาให้ไหมเขาอยากได้รัตตุยในมือเรา
นี่จริงจังปะเนี่ย เฮ้ย
อ่ะเอาให้แล้วนะ
เออ อ่ะอ่ะคือถ้าลูกค้าว่างั้นอ่ะเออ
ให้ไปแล้ว หนูไงกินหนูไม่แปลกหรอกรู้จักไหมหนูทอดอะ
เอ๊ะแปลก
หนูทอดอะ
ๆนั่นมันหนูนาไหม หนูนาบ้านเราอะ หยิบขยะ
เดี๋ยวความเป็นมาของหนูทอดไปทิ้งขยะ
เอาขยะไปทิ้ง
อะไร ให้ไปได้ไหมหรือให้รอรับออเดอร์
ถังขยะอยู่ไหน ลาลาออเดอร์ก็ได้ถังขยะอยู่ไหนอะ
ถังขยะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เรื่องนี้มาห้อง
ไปนู่น แล้วก็มาฝั่งนี้
ฝั่งไหนอะ
ฝั่งนี้
ฝั่ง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 
ฝั่งนี้เดี๋ยวรอรับออเดอร์แล้วกัน
ไหนอะเอาไปทิ้งตรงไหนอะ
ด้านข้างไงไม่เห็นเหรอ
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้นั่งรอรับออเดอร์ เอาเป็นไงบ้างอะทิ้งขยะ
อืมปกตินะ
ทิ้งแล้วเหรอ เดี๋ยวรับออเดอร์ต่อ
แล้ว
Can I have a food number one?
ต้องการอาหารหมายเลขหนึ่ง
One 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 number one ไปเลย fast
โอ้ยเราทำงานจบแล้ววันแรกวันที่สอง
Today อืมมันมีเสียงชาวอะไรอ่ะ
รับออเดอร์รับออเดอร์
แล้ว คำสั่งซื้อของ ค่ะ
Let me get a food number two.
หมายเลขสองหมายเลขสองเร็วเร็วเร็ววันนี้เราต้องทำเงินให้ดีกว่ารอบที่แล้ว มีลูกค้ามาร้องเรียนว่าแบบเขาเอาหนูให้อะ
ไปแล้วค่ะ คนที่มาอุดหนุนนะคะ เช็ดน้ำให้หกในห้องน้ำ แหม ช่างแบบเป็นทุกอย่างจริง
เอาเช็ดเช็ดเช็ดอย่าไปเอาอย่าเช็ดช่วยเช็ดช่วย มาแล้วมาแล้ว ลืมเก็บลืมเก็บ เรามาช่วยแล้วใน
ๆ The First The First ทำงานยัง The First
เดี๋ยวรอ
อ้าว
รับลูกค้าต่อโอเค
อันนี้มัน
Food number three.
หมายเลขสามหมายเลขสาม
number three
รอโดนัทให้เขาอะ
ไปเลยขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ
เย้ลูกค้าเยอะจังเลยวันนี้
ทำไมมาเร็วจัง นั่นสิ
เขาบอกให้ไปซ่อมรถช่วยเขาหน่อยอะ เขาอยู่หน้าร้านเราอะ
อย่ามานะว่านั่นคือหน้าที่ฉันอีกแล้ว
ไปด้วยกันไหม
ใช่หรือไม่ ไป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 
เออ
น่ะอ่ะฮะ
นี่ไงเขายืนรออยู่อะ
นั่นน่ะนะ จริงจังปะเนี่ย
มา
อืม
มาเร็วลูกค้ารออยู่
ทำไม ทำไมเขาแปลกๆอ่ะ
ไม่รู้ เราต้องออกไปแล้ว
เขาแต่เขาแปลกๆมากเลยนะ
แต่เขาเป็นลูกค้านะ
ลูกค้าเลยน่ะ ยังไงน่ะน่ะลูกค้าน่ะ
นี่เรา
เขาจะไม่วิ่งให้มาใส่เราใช่ไหมอ่ะ
คนไทยต้องช่วยกันเอ้ยไม่เราอยู่ ต่างประเทศนี่หว่า เลยเราเป็นคนไทยเอ้ยเราต้องไปช่วยเขาปะ
ตำรวจคะมีคนสงสัย
เออ มาเร็ว
อ่ามือถือโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ไหน
ปะ เร็วๆปะออกไปกันเราไปด้วยกันเนี่ย
โอ้โห โอ้ โห
ไประวังรถ
เฮ้ย เอา เอาเดี๋ยว เอา หาย
เข้าไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย เออเออ เออเขาหายไปแล้วอะ ไม่โทรเลยได้ไหมอะ
รับออเดอร์อะ
Give me food number three.
โทรได้ไหม Number three
หมายเลขสาม ไม้ถูพื้นยังอยู่อยู่เลย
โอ้
ทำไมที่จริงเราเอาไม้ถูพื้นไปตบหัวเขาอะไรถ้าเขาทำร้ายเรา
The killer who escaped the maximum security prison is still on the loose.
โอ้ย
If you have any information, contact the police.
ดูเขากำลังประกาศอะไร เขากำลังบอกว่าฆาตกรกำลัง
เว้ย
ลอยนวล
จบวันที่สองแล้วคือวันที่สามแล้ว งานวันนี้เราต้อง
หาแมงมุมหรือไม่ใช่
ทำให้ดี
เฮ้อ
อุ้ย มันบอกให้เก็บแมงมุม
เออขนลุก ขนลุกมาก ทรงนี้อาหารน่าจะขึ้นราแล้ว ดูกล่องนั่นสิ
เออแมงมุมมันไม่ควรอยู่ในห้องแช่เย็นนะ
เอาตามจริงนะ เอาตามจริงนะเจออย่างนี้อะไม่เข้าไปฆ่าหรอกหนีออกจากร้านไปเลย
รับออเดอร์
ทำแล้ว
Let me get a food number two.
หมายเลขสองหมายเลขสอง อืม เนิบ เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ ออกไปดูข้างนอกหน่อย
อะไร ไม่ได้ยิน
นายออกไปดูข้างนอกหน่อย นายออกไปดูข้างนอกหน่อยเร็ว
Hopefully it was just a false alarm. If not, open the safe and
นายออก ไปดูหน้าร้านหน่อย
employee of the month picture. The code is 1234.
ก็ว่ากระจกหน้าร้านเราแตก อะ
one two three four เหรอไม่รู้มั่ว <laughs> ฟังไม่ถนัดอะไรมันมีอะไรอ่ะเฮ้ย
เป็นไร นายเป็นไร เอ้ย มันบอกว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไร เขาจะมาในอีก20 วินาทีซ่อนในตู้แช่แข็ง
เข้ามาเร็ว
เอาเอาเอาใช่เหรอใช่เหรอ เอา ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ยใช่เหรอ ซ่อนในนี้จริงเหรอ เฮ้ย อ่า อ่า ได้
ซ่อนไว้ซ่อนไว้
ได้ เฮ้ย
มัน เงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้ วันที่สี่
เอ้ย
Hello everyone, we are here at the local Burger after several employees
หยุด ได้
พวกเราตาย
went missing during their night shift. Police are investigating. Some say it is connected to the murder who escaped from the prison a few days ago.
โก หกอ่ะ
If you have any information, please contact the police.
หลอกลวงมากเวอร์ให้ไปซ่อนในตู้แช่แข็งแหม